มาที่ Internews ของเราในวันนี้นะครับ มาดูกันนะครับว่า Nicole ขอโทษครับริชชี่นะครับกับโจเอลแมดเดนที่เขาบอกกันว่าตอนนี้เตียงหักแล้วเนี่ยมันมีข่าวคราวอย่างไรนะครับ คนถึงได้สงสัยกันครับ
Looks like Nicole Richie never really will find the simple life, as more marriage problem rumors emerge with husband Joel Madden.
ดีไซเนอร์สาวนิโค ริชชี่ นะครับ แล้วก็ร็อกเกอร์หนุ่มอย่าง โจเอลแมดเดนนะ ครับ อาจจะเป็น คู่รักคนดังใน
But Nicole's real dilemma may just be with fighting them off,
ฮอลลีวูดคู่ล่าสุด ที่กำลังจะแยกทางกัน
because Gossip Cop reports that the rocky marriage allegations are all lies and false.
อยู่ ด้วยกันมา เนี่ยนะครับเกือบ 3 ปี ซึ่งสื่อ gossip หลายสำนักใน อเมริกานะครับก็ได้พบ
According to In Touch, Nicole's wedding ring was conspicuously missing during a recent interview with Jimmy Kimmel Live, and she also reportedly spent a week without her husband in the Caribbean.
สัญญาณบางอย่างว่านะครับคู่ นี้มีสิทธิ์ เลิกรากัน จริง นะครับในช่วงสุด สัปดาห์ที่ผ่าน มาครับก็ได้มี รถบรรทุกเนี่ยนะฮะที่ขนของ
The magazine is claiming the couple has spent a lot of time apart recently.
จำนวนมาก นะฮะออก จากบ้านของทั้งคู่ใน LA นะครับ
Luckily, the couple may
โดย ทางโจเอลแมด เดนเองนั้น
too much time for their own drama, because according to Star Magazine,
ก็ไปซื้อ เฟอร์นิเจอร์ใหม่เพียง ลำพัง นะฮะโดยไม่มี
their 5-year-old daughter Harlow is ready to make a break in the show business, and Nicole is already looking at modeling opportunities.
นิโคริช ชี่ ไปซื้อด้วยนะ ครับทางด้านของนิโคริชชี่เองเนี่ย ก็ไปช้อปปิ้งนะฮะข้าวของเครื่อง ใช้กับ
Forget soccer moms and Little League.
เพื่อนอย่างแคมรอนดิอาสนะ
We got celebrities just caravans modeling shoots.
ครับ ซึ่งที่สงสัยอีกหนึ่งเรื่องก็คือนะฮะ ที่นิ้วนางข้าง
She and Joel Madden are moving together or
ซ้ายของนิ โคริชชี่เนี่ยนะครับไม่สวมแหวนแต่งงานอยู่
Outside of
ซึ่งเป็นถือว่าเป็นสิ่งที่แปลกมากสำหรับเธอ
อืม ครับ
นะครับ
fueling rumors that
ถึงอย่างไรก็ตามนะครับทาง Entertainment Tonight นะครับก็รายงานว่ารถบรรทุกที่ขนข้าวของออกจากบ้านของทั้งคู่ใน LA เนี่ยนะครับมันเป็นการย้ายข้าวของเครื่องใช้ที่จำเป็นไปอยู่บ้านหลังใหม่นะครับที่โจเอลกับทางนิโคเองรวมถึงลูกทั้งสองของเขาเนี่ยย้ายไปอยู่ด้วยกันนะครับแต่ว่าสื่อเองก็ยังไม่เชื่อเลยทีเดียวเดี๋ยวต้องรอต่อไปติดตามมันต่อไปว่าเลิกกันจริงหรือเปล่าครับ
อืม
But Joel put those rumors to rest on Saturday, posting.
แต่ว่าการไม่สวมแหวนมันก็เป็นการบ่งบอกได้อย่างหนึ่งนะผมว่า
นั่นไง
ใช่ไหมครับ